สวัสดีครับ ผมนายธราเทพโตพานิชชั้นม หกทับสี่เลขประจำตัว สามหนึ่งแปดสามสี่ รุ่น เจ็ดเจ็ดหกศูนย์ ครับ ผมได้รับการเป็นประธานสภานักเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ สิ่งที่ผมต้องการจะทำให้แก่โรงเรียนของเรานะครับ นั่นก็คือการสร้างประโยชน์ให้กับคุณครูและก็นักเรียนนะครับ การเพิ่มสวัสดิการ การสร้างกิจกรรมนะครับ ให้นักเรียนของเราชอบ รวมถึงการสนับสนุนกิจกรรมครับ อีกทั้ง การปรับเปลี่ยนโรงเรียนของเราให้เข้ากับยุคสมัยใหม่มากขึ้นครับ สิ่งสำคัญที่สุดที่ผมอยากให้นักเรียนของเรานะครับ นั่นก็คืออยากให้นักเรียนของเรามีความสุขกับการเรียนที่โรงเรียน Assumption Sriracha แห่งนี้ครับ ผมจะพยายามทุกวิถีทางเพื่อทุกๆคนครับ กีฬาสีปีนี้ผมอยากจะฝากบอกทุกคนว่าทุกสีจะต้องสามัคคีกันรวมพลังกันอย่างเต็มที่ทำออกมาให้ดีที่สุด อย่าลืมว่ากิจกรรมนี้ปีนึงมีแค่ครั้งเดียวนะครับสู้ให้เต็มที่นะครับ ผมจะดูความสำเร็จของทุกสีครับ สุดท้ายนี้ครับ ผมอยากจะขอบคุณผู้อำนวยการ คณะพระดา คณะครูที่ปรึกษา สมาคมศิษย์เก่า สมาคมผู้ปกครอง และคุณครูทุกๆท่านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุกัญญา ภัทรจิระธนกุล นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสี่ เลขประจำตัว สี่หนึ่งแปดหกศูนย์ ได้รับแต่งตั้งเป็นประธานสีแดงในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ความภาคภูมิใจนะคะ รู้สึกเป็นเกียรติมากค่ะ และภูมิใจมากค่ะ ที่เพื่อนๆน้องๆได้เห็นถึงความสามารถความเป็นผู้นำค่ะ เป้าหมายในปีนี้ของสีแดงนะคะ หนูจะพาสีแดงให้เป็นที่หนึ่งในทุกๆด้านค่ะ และจะพาน้องๆเพื่อนๆสีแดง รู้จักน้ำใจนักกีฬาค่ะ ฝากถึงสีอื่นด้วยนะคะ ปีนี้สีแดงมาแน่ค่ะ และสุดท้ายนี้ขอขอบคุณคณะภราดาคณะผู้บริหารโรงเรียน Assumption Sriracha ที่จัดงานกีฬาสีขึ้นมาค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายธนพลสุขุมธรรมรัตน์ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก เลขประจำตัว สามเก้าศูนย์สี่ศูนย์ ปีนี้ได้รับแต่งตั้งเป็นกัปตันสีชมพู อย่างแรกผมต้องขอขอบคุณทุกๆคนที่ไว้วางใจให้ผมเข้ามารับตำแหน่งนี้ ผมรู้สึกเป็นเกียรติและภาคภูมิใจมากๆครับ ผมขอให้คำมั่นสัญญาว่าจะทุ่มเททำงานเพื่อสีและทุกๆคนอย่างสุดความสามารถ จะไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคต่างๆที่เข้ามา และจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง และผมจะพาสีชมพูประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณคณะภราดาและผู้บริหารที่จัดงานกีฬาสีในปีนี้ขึ้นมา ผมจะพาสีชมพูมีน้ำใจนักกีฬา เล่นกันอย่างสามัคคี เล่นกันอย่างแข็งขันไม่ยอมแพ้ ให้เหมือนกับสโลแกนของปีนี้ We are stronger, harder and never give up ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ก็ผมนายณัชพลพิกุลผล ชั้นม หกทับเก้า เลขประจำตัว สามหกเก้าเก้าหนึ่ง รุ่น เจ็ดเจ็ดหกศูนย์ ปีนี้ผมได้รับเลือกให้เป็นกัปตันสีของสีขาว อย่างแรกผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆน้องๆทุกคนที่รับเลือกและไว้วางใจให้ผมเป็นกัปตันสีในปีนี้ ผมก็จะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ไม่ว่าจะเจออุปสรรคหรือปัญหาอะไรก็ตาม ผมก็จะแก้ไขและผ่านมันไปให้ได้ครับ ก็ขอความร่วมมือน้องๆในสีทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่ เพื่อให้สีของเราประสบความสำเร็จ สุดท้ายก็ขอขอบคุณคณะภราดาและคณะผู้บริหารทุกท่าน ที่จัดกิจกรรมกีฬาสีปีนี้ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนายแมนธิวัฒน์แดงมีเชา มหกทับสี่ เลขประจำตัว สามหนึ่งแปดหกเจ็ด ผมได้รับแต่งตั้งให้เป็นกัปตันสีสีน้ำเงิน ในกีฬาสีปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผมมีความภาคภูมิใจอย่างมากที่ได้รับแต่งตั้งให้เป็นกัปตันสีในปีนี้ ผมขอสัญญาว่าผมจะทำให้สุดความสามารถที่สุดของผมเลยครับ และสุดท้ายนี้ขอขอบคุณภราดาที่จัดกิจกรรมสนุกๆแบบนี้ให้พวกเราได้เข้าร่วมครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนายศิวกรจุฬาจตุรศิรรัตน์ มหกทับสอง เลขประจำตัว สามเก้าห้าสามเจ็ด ปีนี้ได้รับการแต่งตั้งเป็นกัปตันสีฟ้าครับ ผมสัญญากับลูกสีทุกคนว่าผมจะทำหน้าที่อย่างเต็มที่ และผมมีความตั้งใจที่จะนำสีฟ้าเก็บรางวัลกีฬาทุกรายการให้ได้มากที่สุดครับ ในสุดท้ายนี้ขอขอบคุณคณะภราดา คณะผู้บริหารกิจกรรมที่จัดงานกีฬาสีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นอย่างสูง ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนายกพลทวิสกุล ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก เลขประจำตัว สามหนึ่งแปดสามเจ็ด รุ่น เจ็ดเจ็ดหกศูนย์ ปีนี้ผมได้รับแต่งตั้งให้เป็นกัปตันสี สีม่วง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผมอยากขอบคุณเพื่อนๆน้องๆทุกคนที่รับเลือกผมให้เป็นกัปตันสี ขอบคุณทุกคนที่ไว้ใจมั่นใจในศักยภาพของผม ที่จะนำพาสีไปสู่จุดมุ่งหมาย สีม่วงปีนี้ เราจะสู้ไปด้วยกัน เหนื่อยไปด้วยกัน และเราจะผ่านปัญหาไปด้วยกันนะครับ และอย่างสุดท้ายนี้ ผมอยากขอบคุณคณะภราดา ผู้บริหารและโรงเรียน ที่จัดกิจกรรมกีฬาสีปีนี้ ให้พวกเราได้ร่วมสนุกกันนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนายภาวินพรหมเมตตานะครับ เลขประจำตัว สามหนึ่งเก้าสี่เก้า รุ่น เจ็ดเจ็ดหกศูนย์ ชั้นม หกทับสาม นะครับ เป็นกัปตันสีเหลืองในปีนี้นะครับผม ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆ น้องๆทุกคนนะครับ ที่ไว้ใจให้ผมเป็นประธานสีในปีนี้ ก็สำหรับผมส่วนตัวผมนะครับ ก็อยู่โรงเรียนนี้มาประมาณ สิบห้า ปีได้นะครับ ก็ได้ผ่านทุกๆปีมานะครับ ก็จะใช้ประสบการณ์และข้อผิดพลาดในในอดีตนะครับ มาแก้ปัญหาให้กับสีเราในปีนี้นะครับ และตัวผมคนเดียวนะครับ ไม่สามารถทำให้เป้าหมายของสีเราเป็นจริงได้ ผมจึงต้องขอแรงสตาฟทุกคนนะครับ และน้องๆทุกคนช่วยร่วมมือร่วมมือกันนะครับ และทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดครับผม ก็สุดท้ายนี้ขอขอบคุณคณะผู้อำนวยการโรงเรียน คณะภราดา และคุณครูทุกท่านที่ทำให้กีฬาสีปีนี้เกิดขึ้นครับผม ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ ผมนายภูมิพุทธภาพิรมครับ เป็นกัปตันสีสีเขียว เลขประจำตัว สามเจ็ดสามหนึ่งสอง ครับ รุ่น เจ็ดเจ็ดหกศูนย์ ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆและน้องๆก่อนเลยนะครับ ที่ไว้วางใจเลือกให้เป็นกัปตันสี แล้วก็ต้องขอขอบคุณผู้อำนวยการและคณะภราดาครับ ที่ให้มีงานกีฬาสีในปีการศึกษานี้ แล้วก็ปีนี้ครับสีเขียวแน่นอนครับ เอาเรื่องแน่ เอาทุกรางวัลเลยครับผม แล้วก็ขอเชิญชวนพี่ๆศิษย์เก่าทุกคนนะครับ มาดูงานกีฬาสีของพวกเราในปีนี้ครับ ครับ